เห็นแต่ทางหลังก็ยังงามบาดใจ แบบนี้ต้องจัดแล้ว
มึงสิเฮ็ดหยังกูบักสี
ผี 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 โอ้ย ผี ผี
เอ้า นี่บักสี มึงฮ้องหยังขับหมดเฮือน
พวกเจ้าพากันเป็นหยังนี่น้อ โอ้ย ประสาทสิกินย้อน สินอนก็บ่ได้นอน
ผี ผี เสี่ยว ผี สาวหอยลาว สาวหอยลาว
สาวหอยหยัง มึงมีหยังกับสาวหอย
สาวหอยเป็นผี
มึงเว้าไปทั่วทีปเด้อบักนี้ มาขอนอนอยู่เฮือนเขาอยู่ มึงยังสิไปตู่ว่าเขาเป็นผีอีกบ่
แม่นความอ้ายสุดหล่อ น้องบ่คิดเลยว่าอ้ายสีสิเป็นคนเนรคุณแบบนี้ น้องติ๋วอุตส่าห์หลงฮัก แอบรักแอบมอง อยากเป็นเจ้าของ อยากอยู่ใกล้ๆ
กูเห็นอีหลี กูเห็นเต็มสองตากูเลย เพราะกูหากะแล่นออกมาแต่ห้องสาวหอย
ฮะ นี่อย่าบอกเด้อว่ามึงสิเข้าไปปล้ำสาวหอย
แม่นแล้วเพื่อน กูเจ็บใจที่สาวหอยบ่สนใจกู ถึงกูสิพยายามส่ำใด ลาวก็บ่หันมามอง กูเลยตัดสินใจสิไปตอกลาวซะให้มันแล้ว กูขอโทษเด้อเสี่ยว ที่บ่ได้ปรึกษามึงก่อน
โอ้ เสี่ยวเลิฟ กูเข้าใจมึงเสี่ยว
ไฟคือดับ
เฮ้ย ไผปิดไฟ
อ้าย ไฟดับ ไฟดับ อ้ายสุดหล่อ อ้ายคือเข้าข้างบักสี เขาสิมาข่มขืนน้องใด แทนที่สิฮ้าย สิตักสิเตือนหมู่ ผัดแฮ่งให้ท้ายมัน น้องเสียใจได้อ้ายฮู้บ่
ผีเผลอมาแต่ไส มึงเห็นบ่นี่เป็นคนเพ้อเจ้ออยู่ บักควายมึงเอ้ย สาวหอย อย่าถือโทษโกรธเคืองบักสีเลย มันแค่ขาดสติชั่ววูบซื่อๆ
สุดหล่อเสี่ยว ยับออกมาห่างๆ ผีได้น่ะมึงเว้านำ บ่ได้แม่นคนใด
แค่ขาดสติหยัง มันจงใจไปข่มขืนน้องฮอดเตียงเลย นี่บ่เขาเอิ้นว่าขาดสตินะ โอ้ย โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน อ้ายสุดหล่อซอยน้องแน่ อีแหละ บักสี พวกสูบ่ได้ตายดีดอก กูสิมาเอาชีวิตพวกสู
บ่น่าเชื่อเลย สาวหอย สาวหอยเป็นผี
บ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อแหละอ้ายสุดหล่อ ดีแต่น้องแหล่ถือพระติดตัวไว้ตลอดเวลา
อย่าสู่เว้าหลาย ฮีบพากันหนีออกจากเฮือนหลังนี้ จักผีมันสิกลับมาตอนใดอีก
ไป ไปทุกคน หนีกันดีกว่า ติ๋วบ่ไหวแล้ว ติ๋วย้านแฮง
หลังจากตกลงกันแล้ว พวกเขาทั้งสี่คนก็ฟ้าวแล่นออกจากเฮือน แล้วย่างไปตามป่า และซอกหาบ้านคน เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ
<laughs> ได้พระนี่มา กูก็บ่ต้องย้านอีห่าผีหอยเหม็นนั่นมาหักคอกูอีกต่อไป รอดแล้วกู เออ ต่อไม้ห่านี่ คือมาอยู่ถืกหม่องแท้เด้ พระ พระ พระกูหายไปไสแล้ว
หาหยังอยู่บักสี
ห้วย กะหาพระละเนาะ ซ่างถาม คือว่ากูอยู่คนเดียวได๋เนาะ แล้วมันเสียงไผวะ
เสียงกูนี่ล่ะ
ฮะ ผี ผีหอยเหม็น
มึงเคยดมบ่ มึงจั่งฮู้ มึงตายซะเถิดบักสีจังไร
บ่เคยโว้ย กูเดาเอา อย่าฆ่าข่อยเลย ไผก็ได้ซอยแน่
มึงบังอาจมาเว้าใส่หอยแคบคำของกู มันต้องเจอแบบนี้ละ รายต่อไปกะอีห่ามารผจญ อีเสี้ยนตำดาก อีสาวแหล่บ้านนา เตรียมโตไว้โลดมึง อ้ายสุดหล่อ อ้ายสุดหล่อ น้องแหล่ย้าน
มีอ้ายสุดหล่ออยู่ใกล้ๆ บ่ต้องย้านดอก น้องแหล่บ้านนา
เฮ้ แต่น้องก็ยังย้านอยู่ดี มันว่ามันสิมาหักคอน้อง
ซั้นอ้ายสุดหล่อสิสอยให้น้องฟังเด้อ เพื่อน้องแหล่คนงามสิเซาย้านลง
ดีคือกันนะ น้องก็มักฟังสอย
ซั้นอ้ายสิเริ่มละเด้อ สอยสอย พี่น้องฟังสอย ผู้สาวส่ำน้อยมักใส่กระโปรงเฮียน แม่ให้ไปเรียนทำท่าเจ็บท้อง บัดแม่ให้ไปเลี้ยงน้องทำท่าปวดหัว แต่บัดแม่ให้ไปเอาผัวผัดว่า
มันบอกว่ามื้อใดละแม่เอ้ย แม่นบ่
ฮ่าฮ่า เจ้าก็สอยเป็นน้อ สาวติ๋ว
อีติ๋วหมู่น้องมันสอยเก่งแท้ใด อ้ายสุดหล่อ ให้มันสอยสู่ฟังแม่
ห้วย ซั้นก็สอยให้ฟังแหน่ติล่ะ อ้ายสุดหล่อมักฟังสอยแท้ใด
ข้อยสอยบ่ม่วนปานใดนะ อ้ายสุดหล่อ อีติ๋ว มึงก็สอยให้ผู้บ่าวกูฟังแหน่ เดี๋ยวมื้อหน้ากูสิสอนวิธีเฮ็ดแนวใด ให้ผู้บ่าวหลงหัวปักหัวปำให้ดอก ฟังฟัง ฉันสิสอยสู่ฟัง สอยสอย พี่น้องฟังสอย ผู้สาวส่ำน้อยบ่ฮู้จักเป๊ปซี่ บัดเขาชวนไป เป๊ปซี่ ซ่าได้ทุกที่ ได้ทุกเวลา ส่ำนี้ก็ว่าสอยเด้อค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย จั่งแม่นถืกใจบักสุดหล่อแท้เด้
ดีหลายเพี้ยน เดี๋ยวกูสิสอนวิชาจีบผู้ชายให้จนจบหลักสูตรเลย ผี อ้ายสุดหล่อ ผีมันมาแล้ว น้องแหล่ย้าน น้องแหล่ย้าน วาย ผี ผี มึงหนีไปไสบ่รอดดอกอีแหล่ มื้อนี้กูสิหักคอมึงให้ตายคามือคือกับบักสีเลย
ฮะ บักสีถืกเมี้ยนแล้ว โอ้ย บ่น่าเลยเสี่ยวกู นี่น้องหอยโข่ง เจ้าคือฆ่าหมู่อ้าย เจ้าคือโหดฮ้ายสามัญแท้
เออ แม่นแม่น อ้ายสุดหล่อด่ามันโลด อ้ายสุดหล่อคือเว้าให้น้องแบบนี้ ที่มันตายก็สมควรแล้ว คันน้องหอยบ่แม่นผี ป่านนี้น้องหอยคงสิมุ่นอุ้ยปุ้ย บ่เหลือชิ้นดีเลย จั่งใดก็ตามแต่ เมื่อชาตินี้น้องหอยกลับมาเจออ้ายสุดหล่อแล้ว อ้ายสุดหล่อต้องมาอยู่กับน้อง และจะบ่มีสิ่งใดมาแย่งเฮาออกจากกันได้ โดยเฉพาะแม่นอีสาวแหล่บ้านนา จั่งใดมึงก็ต้องตาย กูสิฆ่ามึงด้วยน้ำมือของกูนี่ละ
น้องหอยเหม็น น้องหอยผี หยุดทำเวรทำกรรมสา คนกับผี เฮาอยู่นำกันบ่ได้ดอก อีกอย่างเฮาก็อยู่กันคนละภพละภูมิ ปล่อยพวกอ้ายไปสา แล้วอ้ายจะเฮ็ดบุญไปให้น้อง เพื่อให้น้องได้ไปผุดไปเกิด
แม่นๆ ปล่อยข่อยกับอ้ายสุดหล่อไปซา หลังข่อยกับอ้ายสุดหล่อแต่งงานกัน พวกข่อยสิเฮ็ดบุญใหญ่ถวายไปให้ดอก กูบ่อยากได้ มึงบ่ต้องมาเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญให้กูดอก สิ่งที่กูอยากได้ก็คือชีวิตของมึงอีแหล่ ตายซะเถิดมึง พวกเจ้าพากันยืนแข็งอยู่หยังล่ะ แล่นทะแม้ พากันหนีไปไวๆ
แล้วพวกเขาทั้งสามก็พากันแล่นปบผีอย่างบ่คิดชีวิต แต่ถึงสิแล่นจั่งใด เมื่อแนมงวกหลังก็ยังเห็นผีไล่ตามมาติดๆ พอแล่นไปฮอดค้อยชันๆ พวกเขาทั้งสามก็ได้พลาดกิ้งลงมา จนว่าฮอดพื้นพู้นแล้ว เฮ็ดให้ผีได้โอกาสไล่ทัน และจะมาปลิดชีพสาวแหล่บ้านนา
ฮ่าฮ่าฮ่า มึงหนีไปไสบ่รอดแล้ว อีหอยแหล่ ไปนอนเฝ้าฮากมะม่วงซะเถิดมึง ย่า
หยุดซะเถิดโยมผี หลวงปู่ฤาษีขอบิณฑบาตชีวิตโยมสาวคนนี้ซา หยุดทำเวรทำกรรม ถ้าพวกโยมยังจองเวรจองกันกันแบบนี้ทุกภพทุกชาติแล้ว เมื่อใดพวกโยมจะปล่อยวางกันได้
เฮ้ หลวงปู่ ซ่อยข้าน้อยแน่ ซ่อยข้าน้อยแน่
หลวงปู่ซ่อยพวกข้าน้อยด้วย
นี่มันเป็นเรื่องของผี มึงอย่ามายุ่ง
ฤาษีบ่ยุ่งก็บ่ได้ดอกโยม เพราะโยมกำลังจะฆ่าคนและมันเป็นบาป โยมจงปล่อยวางซา เพื่อโยมสิได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ แม่นความหลวงปู่เพิ่นนั่นละ ปล่อยพวกอ้ายไปซา น้องหอยผี พวกเฮาอยู่นำกันบ่ได้ดอก น้องหอยเอ๋ย
แม่นความอ้ายสุดหล่อ ผีก็อยู่ส่วนผี อย่ามายุ่งกับคน หุบปากไปเลยเดี๋ยวนี้อีแหล่ ถ้าคนกับผีอยู่นำกันบ่ได้ กูก็สิฆ่าพวกสูหมดทุกคน ให้พวกสูมาอยู่นำกู แล้วมันสิอยู่นำกันบ่ได้บ่บัดนี้
อ้าว คือเว้าแบบนั้นล่ะเนาะ สุดหล่อยังบ่อยากตาย เมียก็ยังบ่ทันได้ได้นำเขาซ้ำ ยังบ่ทันฮู้ซ้ำว่าสวรรค์บนดินมันเป็นแนวใด ท่านหลวงปู่ฤาษี สุดหล่ออยากมีเมียก่อน ยังบ่อยากตาย พวกโยมมายืนอยู่หลังหลวงปู่เดี๋ยวนี้ ในเมื่อหลวงปู่เว้าแล้ว โยมบ่ฟัง หลวงปู่ก็ต้องใช้ไม้แข็งกับโยมแล้ว โยมผีเอ๋ย โอมมะลึกกึกกึย มะลึกกึกกึย มาลองกองแกงตองตองแตงแตง จังซี่มันต้องถอนอ้อ จังซี่มันต้องถอน มันแม่นอยู่บ่แนวนี้ คือมีถอกถอกถอนถอน ทรงคือสิได้เฝ้าฮากหมากม่วงไวๆแท้จุกูนี่ คันมึงบ่อยากถืกผีหักคอก็อยู่เงียบๆ อย่ากวนสมาธิหลวงปู่ เดี๋ยวกูสิจ่มผิดคาถา
ฮ่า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  บักฤาษีขี้เมา ลำพังชีวิตของมึงเอง มึงก็ยังสิเอาบ่รอดแล้ว มึงยังมีหน้าอยากซ่อยคนอื่นอีก ตายซะเถิดมึง
โอมมะลึกกึกกึย มะลึกกึกกึย มาลองกองแกงตองตองแตงแตง เพียง
โอ้ย บักฤๅษี มึงเฮ็ดหยังใส่กู โอ้ย
เป็นไดล่ะมึง กูบอกแล้ว อย่าลองดีกับกู
<laughs> กูฮ้องทำท่าเจ็บปวดซื่อๆดอก มึงคิดว่าวิชาของมึงปราบกูได้ติ ส่ำเม็ดข้าวสารมะลิกิ๊กก๊อกนี่ได๋ มึงคิดว่ามันสิเฮ็ดหยังกูได้บ่ บักฤๅษีเฒ่า อ้าว หลวงปู่ฤๅษี อีผีนั่นมันคือบ่เป็นหยังเลย มันคือหัวเราะเยาะพวกเฮาอยู่นั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ พวกเฮาสิบ่ถูกหักคอกันหมดบ่
พวกสูอย่าฟ้าวตกใจไป เมื่อกี้นี้ฤๅษีแค่วอร์มเครื่องซื่อๆ ยังบ่ทันได้เอาจริงเทื่อ อีผีสาวนี่มันเป็นผีที่มีความอาฆาตพยาบาทหุนแฮง ถ้าเป็นตัวเฮาในเมื่อก่อนตอนที่ยังเป็นฤๅษีหนุ่ม คงจะสู้วิชามันบ่ไหวแท้ๆ แต่ในตอนนี้ตามที่ประเมินวิชาอาคมของเฮาก็พอสูสีกันกับอีผีนี่อยู่ แต่ถึงอย่างใดก็ตาม เฮาต้องห้ามประมาทอีผีนี่เด็ดขาด บ่ซั้นได้ตายกันยกคณะแท้ๆ ละนี่
มาฮอดตอนนี้ เหตุการณ์ต่อไปสิเป็นจั่งใดนั้น เฮาต้องมาลุ้นมาเชียร์หลวงปู่ฤๅษีเฒ่ากับพวกสุดหล่อ ว่าจะเอาชีวิตรอดจากเงื้อมือของผีสาวได้หรือบ่ โปรดติดตามกันในตอนต่อไปเด้อพี่น้องเอ๋ย